สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจของทาง Bravo Trade Academy ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับโค้ชฟ้าเช่นเคยค่ะ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน เมื่อวานมีใครได้เทรดทองคำกันไหมนะคะ บอกเลยว่าทองคำเนี่ยค่อนข้างที่จะแอบ sideway เล็กน้อยนะคะ แอบ sideway เล็กน้อย เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูเพิ่มเติมกันค่ะ ว่าเราสามารถที่จะพิจารณาเทรดตรงไหนได้บ้างนะคะ มาค่ะ พาทุกคนมาเริ่มต้นจาก Time Frame Day ก่อนเลยนะคะทุกคน ว้าว Time Frame Day เนี่ยเราจะเห็นว่านี่แท่งนี้นะคะ แท่งนี้เลย แท่งสีเขียวนะคะ แล้วก็มีการลูดไส้ลงมาครึ่งหนึ่งด้วย มีเนื้อครึ่งหนึ่ง มีสีเขียวครึ่งหนึ่งเนี่ย บ่งบอกว่ามีแรงซื้อแล้วก็แรงขายที่ค่อนข้างจะอยู่ก้ำๆกึ่งๆนะคะ ตรงกลางมากๆนะคะ กำลังคิดอยู่เลยว่าจะขึ้นหรือว่าจะลงดีนะคะ จะขึ้นหรือว่าจะลงดี ให้ทุกคนสังเกตนะ สาม วันที่ผ่านมานะคะ อันนี้เป็นแท่งเทียนของวันอังคารนะคะ วันจันทร์นะคะ แล้วก็วันศุกร์ที่แล้วเนี่ย ไล่เรียงกันมา สาม วันแบบเนี้ย แล้วลักษณะแท่งเทียนเนี่ยคล้ายเรียงตัวกันออกข้างเป็นแนวนอนแบบเนี้ยนะคะ ทุกคน นั่นแหละค่ะ มาจ้ะ นั่นก็คือ sideway นั่นเองนะคะ ก็คือรอเขาเลือกทางนิดหนึ่งว่าเขาเนี่ยอยากจะเดินทางไปในทิศทางไหนนะคะ แต่กลับมาดูมุมมองของภาพใหญ่แล้วเนี่ย ทองคำสำหรับ Time Frame Day นะคะ ก็คือปัจจุบันเนี่ยเป็นเทรนขาลงนะทุกคน นี่เลยนะคะ เป็นแท่งเทียนนะคะ แล้วก็มีลักษณะนะคะ เป็นเทรนขาลงนะคะ ตรงนี้อาจจะขึ้นไปเพื่อที่ต้องการจะบ่งบอกว่าอยากจะลงต่อแบบเนี้ยก็ได้เช่นเดียวกัน อาจจะลงมาถึงจุดจุดหนึ่งนะคะ อ่ะ แล้วค่อยย่อตัวขึ้นไปทำโครงสร้างแบบนี้ก็เป็นได้เช่นเดียวกัน ซึ่งถ้าเกิดว่าทำท่านี้เลยนะ ทำท่านี้เลยแบบมีสองสวิงตีขึ้นได้แบบนี้นะคะ ก็มีโอกาสในอนาคตนะคะ ปรับตัวเป็นเทรนขาขึ้นได้ แต่ปัจจุบันเนี่ยยังนะคะ สำหรับ Time Frame Day นะ ส่วน demand ล่างเลยนะคะ ที่เราเห็นกันตรงนี้เลย ตรงเนี้ยเป็นจุดที่บอกตลอดเนาะ แล้วก็บอกทุกครั้งด้วยนะคะ ว่าตรงเนี้ยมีความน่าสนใจนะคะ จะลงมาเมื่อไหร่ไม่รู้ รู้แค่ว่าตีไว้ก่อนละกัน หนึ่งเก้าแปดศูนย์ แถวๆนี้นะคะ ย่อยลงมาใน Time Frame สี่ ชั่วโมงกันบ้าง Time Frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย นี่ ชัดๆกันไปเลยนะคะ Time Frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย นี่เลย ดูซิ เป็นเทรนอะไรกันแน่เนี่ย <laughs> นะคะ ไม่รู้ว่าจะไปทิศทางไหนจะลงหรืออยากจะขึ้นดีนะคะ ยังเลือกทางเนี่ยไม่ถูกนะคะ แต่ถ้าเกิดมามองภาพใหญ่ๆจริงๆเนี่ย จะเห็นว่า สี่ ชั่วโมงเนี่ยเป็นเทรนขาลงนะคะ ก็มีโอกาสอาจจะลงมาหา demand ข้างล่างก็ได้ หรืออาจจะมาหาแนวรับตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เราบอกกันว่าเป็นเทรนขาลงใช่ไหมคะ Time Frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย เป็นขาลงที่ค่อนข้าง sideway นะ ต้องใช้คำนี้ ค่อนข้าง sideway นะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมี supply ก้อนนี้อยู่ นะ supply ก้อนเนี้ยอาจจะไม่ได้แข็งแรงมากนะคะ ตัว base ของเขาเนี่ยไม่ได้แข็งแรงเท่าไหร่ ไส้ค่อนข้างที่จะยาวมากเลยเนาะ แล้วก็จุดนี้นะเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ เมื่อวาน เมื่อวาน เออ เมื่อวานขึ้นมา test แบบสวยมากทุกคน อันนี้เคยกระซิบทุกคนไปแล้วเหมือนกันสำหรับจุดนี้นะ ถ้าขึ้นมาในกรอบตรงนี้อีกรอบนึงแล้วมีสัญญาณนะ scalping หรือว่ามีสัญญาณ คิว เอ็ม sell พฤติกรรมทองอะไร sell ได้หมดนะคะ แล้วก็คิดว่าเมื่อวานน่าจะมีสัญญาณ scalping เหมือนกันนะคะ เมื่อวานน่าจะมีสัญญาณ scalping เหมือนกัน ส่วนตัวของฟ้าเนี่ยไม่ได้เข้ามาเหมือนกันนะคะ เพราะเมื่อวานประชุมทั้งวันนะคะ ไม่เป็นไรเลยทุกคน ชิลๆมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแผนถัดไปกันดีกว่านะคะ ก็อย่างที่บอกแหละว่าตรงนี้เนี่ยมันมีนัยยะสำคัญยังไงนะคะ สำคัญยังไงนี่เลย จำได้ไหมคะ ต้านติดมาแล้วหลายๆครั้ง กลับไปยืนได้ แล้วสุดท้ายก็มายืนไม่ได้อีกรอบหนึ่ง test แล้วลง test แล้วลง นี่แหละค่ะ การที่เขาเนี่ยมีนัยยะสำคัญ อืม มโนให้ทุกคนก่อนเลยว่าตรงนี้เนี่ย ถ้าขึ้นไปอีกนะ ขึ้นไป test อีกนะ แล้วมีสัญญาณนะคะ ที่สามารถ sell ที่แนวต้านได้เนี่ย ก็ยังสามารถที่จะพิจารณา sell ได้ โอเคไหม ยังพิจารณา sell ได้นะคะ เนี่ย มีโอกาสจะทำภาพนี้ก็ได้ เออ ภาพนี้คืออะไรทุกคนคุ้นไหม เนี่ย มีโอกาสจะเกิดเป็น pattern แบบนี้ก็ได้นะคะ เฉลยนะคะ ภาพนี้ อ่ะ ขึ้นไป ใช่ไหม แบบนี้นะคะ เราได้ sell ข้างบนกันมาอีกหนึ่งรอบนะคะ ร่วงลงมานะคะ ทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้าเนี่ย อาจจะเล่น คิว เอ็ม Sell Follow ได้อีกรอบหนึ่ง อ่ะ อันนี้เป็นภาพมโนนะคะ อันนี้เป็นภาพมโนนะคะทุกคน เอาล่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวตีให้ก่อนเลยว่ามี demand ตรงนี้ด้วย มี demand zone ตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ demand zone เนี้ยไม่ใช่หน้าเทรดที่ได้เปรียบสำหรับ time frame สี่ ชั่วโมงนะคะ เพราะ สี่ ชั่วโมงเนี่ยก็คือเป็นเทรนขาลงนะคะ เป็นเทรนขาลง แต่ถามว่าถ้ามีพฤติกรรมที่สามารถทำให้เราได้พิจารณา buy เราจะ buy ได้ไหมนะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะ buy ได้ค่ะทุกคน buy ได้นะคะ แล้วก็วันนี้ฟ้าเห็นอีกหนึ่งมุมมองด้วยนะคะ ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ก็คือตรงนี้อ่ะ ใครรู้จักพฤติกรรมทองนะคะ จุดนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆในการที่เราจะมาพิจารณา buy กรอบล่าง เพื่อที่จะเด้งขึ้นไปข้างบนนะคะ อันนี้สำหรับแผนที่ใช้คำว่าแผนที่พี่สองแล้วกัน แผนที่สองของเราในวันนี้นะคะ แผนที่หนึ่งก็คือขึ้นไป sell แนวต้านเนาะ ตรงนี้หนึ่งกลุ่มนะคะ อ่ะ ถ้าลงมาเลยมารอ buy ในกรอบนี้นะคะ ขอแกล้งๆดูหน่อยสิว่าราคามันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ อ่า สวยมาก อันนี้คือซื้อนะคะ สองศูนย์หนึ่งศูนย์ น่าสนใจมากๆเลย สองศูนย์หนึ่งศูนย์ นะคะ ถ้าปรับตัวลงมาได้ สองศูนย์หนึ่งศูนย์ น่า buy น่าสนใจนะคะ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ โอเค ก็สำหรับ time frame สี่ ชั่วโมงเนาะ ก็ขึ้นไปก็ sell ตรงนี้ ถ้าลงมา สองศูนย์หนึ่งศูนย์ น่าสนใจ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ขอพาทุกคนไปดูใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงกันบ้างนะคะ time frame หนึ่ง ชั่วโมง ว้าว sideway แบบสุดๆไปเลยนะจ๊ะ <laughs> คือเห็นชัดมากๆ นี่ทุกคน ใครยังบอกว่าไม่ชัดอีกนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี เนี่ย แถวๆนี้แหละนะคะ แถวนี้แหละนะคะ ให้เขาเลือกทางก่อนให้ชัดๆนะคะ เลือกทางให้ชัดๆนะคะ ทีนี้มาดูหน่อยซิว่า หนึ่ง ชั่วโมงมีอะไร หนึ่ง ชั่วโมงเป็น sideway มี demand ตรงไหนบ้าง มองเห็นเป็น demand ก้อนนี้นะคะ demand ก้อนนี้ แล้วก็มี imbalance นะคะ ที่มีความเขียวชอุ่มอยู่ตรงนี้นะคะ วันก่อนอะรอข้างล่างเหมือนกันนะ คิดว่าจะลงมา test แล้วสุดท้ายนะคะ นั่นแหละ ลงมาไม่ถึงนะคะทุกคน แล้วก็ย่อตัวไปต่อแบบสวยมาก สวยมาก แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ของเนี่ย ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ก็รอนะคะ รอภาพที่ใช่เท่านั้นนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องไปหาเทรดหาทำในจุดที่ไม่ใช่นะคะทุกคน แม้ว่าความเสี่ยงมันจะน้อยก็ตาม อะ เงินกี่เหรียญก็คือ ก็คือเงินใช่ไหม กำไรกี่เหรียญก็คือกำไร <laughs> โอเคไหมคะ อืม โอเค มาต่อค่ะ ทีนี้นะคะ ปัจจุบันนี้เนี่ย ดูหน่อยซิ เนื่องจากว่ากราฟ sideway นะคะ ก็มีโอกาสเช่นเดียวกันนะ ที่จะลงมาจุดนี้นะคะ ขอตี demand ก้อนนี้ไว้ด้วย เนื่องจากว่ายังไม่มีการทำลายไปได้นะคะ demand ก้อนนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันมี pattern นี้ด้วยนะที่น่าสนใจนะ ชึบ ชึบ อ่ะ อันนี้มองอีกก็มีความเป็นพฤติกรรมทองอีกได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวขอดูนิดนึงว่าจะเข้าสูตรหรือเปล่า เออ จะเข้าสูตรหรือเปล่านะคะ ถ้าจะมองให้สวยๆจริงๆนะ ก็มาอยู่ในกรอบล่างเช่นเดียวกันนะคะ ประมาณ สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์หนึ่งหก เออ สองศูนย์หนึ่งหก นะคะ ประมาณนี้น่าสนใจมากกว่านะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาปรับตัวลงมาได้เนี่ย ก็รอเลยนะคะ รอเลย สองศูนย์หนึ่งหก เนี่ยน่าสนใจสำหรับจุดแรกนะทุกคน สำหรับจุดแรกนะคะ อ่ะ สองศูนย์หนึ่งหก ก่อน ถ้าเกิดเป็นภาพของ time frame ใหญ่เนี่ยมารอ สองศูนย์หนึ่งศูนย์ โอเคไหม แบ่งเล่นเทรดทีละกรอบๆไปนะคะ อืม อันนี้สำหรับหน้า buy นะทุกคน สำหรับหน้า buy นะคะ ส่วนถ้าเขาเนี่ยอยากที่จะขึ้นไปเลยล่ะ ทำยังไงได้บ้างนะคะ ถ้าอยากขึ้นไปเลยจำได้ไหมคะ สองศูนย์สามแปด แนวต้านเดิมของเราเนี่ยน่าสนใจนะคะ น่าสนใจ เดี๋ยวฟ้าขอดูนิดนึงว่าจุดนี้เนี่ยน่าสนใจอยู่ไหม โอเคนะคะ จริงๆตรงเนี้ยก็จะมีเป็นจุด supply หนึ่งด้วย เนื่องจากว่ากราฟ sideway นะคะ ก็จะมี supply เนี่ย แล้วก็ demand ค่อนข้างที่จะติดๆกันเนาะ อืม ถ้าเกิดว่ากราฟเนี่ยสามารถที่จะขึ้นไปได้เลยนะคะทุกคน มองอีกหนึ่งมุมนะคะ ฟ้ามองว่ามีโอกาสจะเกิดภาพนี้ได้ นี่เลยนะคะ มีโอกาสจะเกิดภาพนี้ได้ ก็คือพฤติกรรมทองนั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อกี้นะจากที่มีการดูนะคะ ก็มีโอกาสจะขึ้นไปถึงตรงนี้เลย สามสอง สามสิบห้า แถวนี้นะคะ แล้วก็ สามสิบแปด แต่จุดที่สวยนะที่ฟ้าเชียร์อยู่นะคะ ก็คือขึ้นไปหา สามสิบแปด เลย เพราะว่า สามสิบแปด เนี่ยเป็นแนวต้านเดิม สามสิบแปด เนี่ยเป็นแนวต้านเดิมนะคะ ที่มีความน่าสนใจนะคะ แต่ก็ไม่ได้ bias จนเกินไปนะคะทุกคน เพราะว่าเราเทรดตามสิ่งที่กราฟเนี่ยทำให้เราเห็น โอเคไหม เพราะฉะนั้นก็แบ่งแผนเทรดได้นะคะ แบ่งแผนพิจารณาในการเข้าเทรดได้นะคะ ก็จะมีมุมมองภาพนี้ ชึบ ชึบ เนี่ย มีโอกาสจะขึ้นไป test ตรงนี้ แล้วปรับตัวลงมาข้างล่างอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่านี่แหละทุกคนยังไม่หลุด sideway เนาะ ก็มีโอกาสที่จะวิ่งอยู่ในกรอบอยู่นะคะ หรือถ้าหลุดมาเนี่ย อีกภาพหนึ่งเนี่ยก็อาจจะลงมาข้างล่างนี่แหละค่ะ เออ อาจจะลงมาข้างล่างแบบนี้ แล้วค่อยปรับตัวขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนรอ pattern ก่อนนะ ทุกคนไปตีกรอบ ตีโซนนะคะ ตามที่ฟ้าเนี่ยให้ไว้ได้เลยนะคะ ก็ทุกจุดเนี่ยมีความหมายหมดเลย มีโอกาส action ไม่ว่าจะขึ้นไปหรือว่าจะลงมานะคะ เราก็มีเทคนิคที่รองรับอยู่เช่นเดียวกันนะคะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ได้แผนทั้ง time frame สี่ ชั่วโมง แล้วก็ได้แผนทั้ง time frame หนึ่ง ชั่วโมง ไปทั้งหน้า buy แล้วก็หน้า sell เลย ใช่ไหมคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ อยากที่อยากจะฝากทุกคนเอาไว้นะคะ แล้วก็อีกนิดนึงค่ะ อยากฝากทุกคนเอาไว้นะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ ที่สนใจนะคะในการเทรดหุ้นนอกเนี่ย วันเสาร์นี้แล้วนะทุกคน วันเสาร์นี้แล้วนะคะ ที่จะมาได้เจอกันนะคะ ที่โรงแรมอัศวินนะคะ ก็มาเจอกับโค้ชมุกมิกนะคะ แล้วก็โค้ชโอ๊ตนะคะ แน่นอนว่าจะเปิดโลกใหม่เกี่ยวกับการลงทุนนอกให้ทุกคนเนี่ยได้ว้าวซ่าไปแน่นอนเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว เอส แอล และ ที พี มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า แปด ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ